สวัสดีค่ะ อาจารย์ทุกท่านคะทางคณะกรรมการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา ฝ่ายการศึกษาของคณะกายภาพบำบัดเราจัดโครงการเพื่อพัฒนาสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับอาจารย์ทุกท่านนะคะ โครงการของเรามีชื่อว่า Market Application for Education and Research เราจัดในวันที่ 22 มิถุนายน เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมง เรามีแอปพลิเคชันเป็นตัวอย่างมากมาย อย่างเช่น ทีม Neuro มีแอปพลิเคชันหน้ากากเบอร์หน้า และแอปพลิเคชันสุ่มเลือกข้อสอบปฏิบัติ ทีม Anatomy Neuroanatomy และ OT มีเกมใบ้คำจาก PowerPoint มากมาย ทีม MS เรามี Web Based MEQ นะคะ MS Self Screening และ Screening Health Literacy for Neck Pain ทีม Physical Activity and Ergonomic เรามี NIOSH Equation Model Simple Reaction Time และ Break Reminder และมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ อีกมากมาย จากฝ่ายการศึกษาและฝ่ายวิจัย สแกน QR code เข้าร่วมงานกันนะคะ เรามีทั้งแบบออนไลน์และแบบ onsite แล้วพบกันนะคะ มากันเยอะ ๆ นะคะ